I get impatient every day, it's like I'm losing my sight. They say you wait until you make it, then you fake it alright.
มึงสุดแน่นอนเพอๆ
เอาเว้ย
ชุดเดียวใส่มึงเลยนะเต็มที่นะจะเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เอาเว้ยจ้า
เฮ้ยเฮีย
เว้ยเว้ย
มาใจเย็นนะพี่
ค่อยๆแบกนะพี่ไม่ต้องรีบ
อ่า
ไอโจเสียงเบาโจเสียงกูเบาไหมบอกบอกด้วย
พี่ของผมของผมดังยังดังยัง
โอเคโอเครู้
อ่า
มืดไหนลองพูดดิ
เขาแบนไม้สามพี่
ฮัลโหลมืด
ดี
มืดเสียงเบาอ่ะมันเพิ่มเสียงเพื่อนยังไงวะ
เออพี่คุณ
ครับ
ไปเลยไหม
ไม้ไม้จะเป็นพี่โชว์ใช่ไหม
เออ
โอเค
ปลาฉลามเลยมิด
ได้
ผมมา
มันเหลือปลาฉลามอันนึงนี่
ไอ้ แซมแซมต้องมาเล่นสนับ
โอเคโอเค
ถ้าบอกว่าจะมีพี่มืดผมมิด
ใช่
ถูกต้อง
ผมเลือก
เว้ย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 
ไอ้ดอนอยู่ตรงไหนมือดูดิ
ไอ้เปิด
อย่าลืมว่าพี่เอาของใส่ช่องนะครับทุกคน
แล้วเอานะ
ไอ้ดอกไอ้ดอกบ้านเราพี่ไอ้ดอกบ้านเราใกล้สุดบ้านเรา
สวยพี่สวยมาก
ของใส่ช่องด้วย
ไปเก็บนะไปเก็บนะ
จะขอของใส่ช่องก่อน
อย่าลืมเอาของใส่ช่องกันนะ
เก็บของก่อนนะ แล้วเราอย่าลืมนะ อย่าลืม point ของตัวตัวปืนนะเพื่อนฟังพี่นะเออ
พี่บอยนั่นผมก็ดันไปช่วยนะใช่ปะ
มันเริ่มเบี้ยไปแล้วนะ
ครับพี่
เอาธงเราไปก่อน
พี่แรปก็โดนหน่อยพี่
เจอธงนะเจอธงนะ
เก็บเก็บเสร็จแล้วบอกนะ เก็บเสร็จแล้วบอกนะ
ไอ้ดอกบ้านเรานะ
เก็บเสร็จแล้วบอก
นะมืด
ไปเก็บของเออไปเก็บของก่อนไปเก็บของก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันมาซ้ายตัวนึงมันมาซ้ายที่ผ่านตัวนึงอันนี้คือตัวบุกของเขานะ
เก็บแคปซูลข้างหลังนะพี่
มาบ้านเราตัวนึงนะซ้ายมือสุดตัวนึง
เขาเขาดันมาบ้านเราแล้วนะกำลังดันนะ
เขากำลังดันนะเขามาประมาณโอ้โหเยอะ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 
ได้ยังเขาจะไม่ได้
เขาไม่ได้ดันเข้าเขาจะเก็บทรัพยากร
เขาจะเก็บทรัพยากรพี่ข้างหน้า
อย่าพี่อย่าไปเดินที่ธงครับเดี๋ยวมันจะปีนขึ้นไป
อ่ะรอรอรอเตรียมตัวหน่อยพวกเดี๋ยวเตรียมตัวเข้านะ เตรียมตัวเข้าอ่ะแก๊งสี่มาหน่อยแก๊งสี่มาหน่อย
พี่กำลังไปกำลังไป
มามาเตรียมตัวอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะหรอเปิดก่อนหรอ
เขาเปิดแล้วนะครับ
เขาเปิดเขาเปิด
เปิดนะเขาเปิด
กูล้มนะกูล้ม
มันไม่มา
มาเชสับกูมาเชสับกู
ผมล้มนะผมล้มปืน
ถึงบ้านแล้วนะเขาถึงบ้านแล้วนะมืด
มาเชสับกู
ปืนปืนเขาอยู่หลังเราตัวนึงปืนเขาอ้อมหลังมา
เราตาย
อ่ะ
ตายนะตายตาย
ได้อยู่ได้อยู่เราแก๊งสี่เราต้องเข้าช่วยว่ะเราต้องช่วยกันธงเรานะกันธงเรา
ตายหนึ่ง
กันธงเราอ่ะพี่
ตายมันตายตาย
อยู่บ้านมันพี่
เยอะนะ
เฮ้ยกูตาย
นะเราตายเยอะใจเย็น
เฮ้ยเขาเขาเขาตีผมเขาวันป๊อกเขาจะวันป๊อก
อยู่ไหนไอ้พวกแก๊งซี่อยู่ไหน
เขาเก็บเขาเก็บเขาเก็บ
เข้าบ้านแล้วตายนะ
หนึ่งเขาเก็บหนึ่ง
นะผมดำยืนนิ่งมันล้ม
ผมตายวะโดนไม้
มา regroup ที่ฐานเรามา regroup ที่ฐานเรา
เขายังไม่เก็บธงนะครับเขายังไม่เก็บนะ
แล้วเก็บแล้วนอน
เก็บแล้ว
เก็บอยู่
รอรอใจเย็นใจเย็น
เขาเพิ่งเก็บครับเขาเพิ่งเก็บ
ผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บนะผู้หญิงเก็บ
เฮ้ยเขาตีกันเองนะเขาตีกันเอง
พี่หล่อหนีมาพี่หล่อ
เอาหนีหนีหนีไปก่อนหนีไปก่อนมารวมถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาให้นานที่สุดถ่วงเวลาให้นานที่สุด
กำลังเข้าธงเรานะ
เขาชุบนะ
พี่ถ่วงให้
ถ่วงไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมา regroup กลับมา regroup ที่ธงเรา
กำลังไป กำลังไปกำลังไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
ดีกรุ๊ปใจ
ไอ้หล่อเดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวดันนะ
ได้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 
หนีไปพี่หล่อหนีไป
เอาให้ตาย
ผมล้มผมล้มนะผมล้มนะผมล้มนะ
ปืนมันล้มปืนมันล้ม
ตายหนึ่ง
สวยพี่
สวย
สวย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
เอาดันมาดันมา
ตาย
มันเก็บทองตัวนึงมันเก็บทองตัวนึง
ตายสองมันตีเพื่อนกูตายกูตายกูตาย
มันเก็บทองมันเก็บทองมันเก็บทอง
มันเก็บธงอยู่นะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
ตายว่ะโดนชี้
ปืนมันล้อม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 
มาเช
มันมันเก็บอยู่มันเก็บอยู่นะพี่
เก็บอยู่มันเก็บอยู่
โดนไม้ตามนะโดนไม้ตาม
มันได้
ได้ได้ได้ใจเย็นทุกคน
ไหวทุกคนไหวไหวไหว
ผมโดนลุมนะโดนลุมโดนลุมเยอะ
โดนมากันพี่ถ่วงให้อยู่ถ่วงให้อยู่
มา regroup ได้ป่ะมามา regroup แล้วยื้อกันได้ป่ะมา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 
พี่ตันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใครใครไปใหม่อย่าเพิ่งเข้าพี่ใจเย็นใจเย็นครับค่อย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 อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าครับใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเราของเราเยอะกว่า
airdrop ครับ airdrop airdrop ดู airdrop ด้วย
ถ่วงให้อยู่
มา regroup ก่อนได้ป่ะมา regroup ก่อนได้ป่ะมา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 
รีรีหน่อยรีหน่อยได้ปะ
มา regroup มา regroup มา regroup
ผมเข้าไม่ได้เข้าธงไม่ได้เข้าธงไม่ได้เลย
มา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 
เก็บธงอยู่แล้วนะพี่
ปากฉลามเข้าได้ป่ะ
เข้าพร้อมกันเนี่ย
ผมตายผมตายผมตาย
ผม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 ขัดตัวธงมาได้พี่
ไอเราตกซ้ายนะพี่
มึงใครมึงคาได้ป่ะคาได้ป่ะ
บ้านเขาโล่งนะ
มาเก็บพี่มันเก็บธงฟรีเลย
มีคนเก็บ ต้องไปโฟกัสคนเก็บคนนึง
เก็บเก็บเก็บ
ผ้าบันคอแดงผ้าบันคอแดงเก็บ
มันนึงพี่กระสุนหมดแล้ว
โดนมันยิงขาดมาลุกมาลุก
ขึ้นอยู่กลางครับมันได้ธง
กระสุนพี่หมดว่ะนะ
กูตายว่ะ
พี่ไม่เป็นไร
ผมตายตายไม้ตาย
ผมตายผมตาย
ตายว่ะมึงกระสุนอยู่กับใครวะ
อุ้ยกูโดนอีกแล้ว
เอออย่าเข้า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 ใครเพิ่งวิ่งเข้าไปอ่ะ
ผมโดนซ้ำรัดตีเลย
พี่หล่อระวัง
ธงเปลี่ยน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา regroup เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราต้องบุกธงเขาอ่ะเดี๋ยวเรารวมกันก่อน
มีคนไปเก็บคนนึงนะสองคนอ่ะ
ผมล้มผมล้มผมล้ม
ผมผมมากันธงบีเนาะ
ต้องการธงบีละ
เขาเขาปืนเขาปืนเขาปืนนั่งในรถ
ธงบีว่ะพวกเราอ่ะแล้ว
เขาเอาปืนนั่งในรถ
ไม่ไหวว่ะพี่ไม่ไหว
กระสุนอยู่กับใครวะมืด
อยู่ผมพี่
มึงอยู่ไหนมืดมึงอยู่ไหน
เอาจริงบ้านมันไม่มีคนกันเลยนะเว้ย
เออพี่มัน
ใช่บ้านมันโล่งนะแก๊งสี่อ่ะต้องเอานะจริงๆอ่ะ
พี่ว่าแก๊งสี่เราต้องไปว่ะไปไปธงเขาว่ะ
ได้พี่
ไม่ได้
ไปเจอเจอบ้านเขานะ ไปบ้านเขานะ
ปืนเขายิงฟรีอยู่ข้างนอกนะ โทษโจ
กระสุนที่ไม่มีว่ะไอ้มืดมึงอยู่ไหนวะมืด
พี่อยู่ไหนพี่พี่อยู่ตรงไหนพี่
พี่อยู่ซ้ายสุดริมหาดอะมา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 มืด
มา มามารอตรงธงบ้านเขาแล้วนะ
มามามา
ตายหนึ่งตายหนึ่งผมตายผมตาย
เมื่อกระสุนไอ้พี่อะไรเนี่ยมืด
โดนชี้ว่ะ
พี่ชมหรือมืด
ทุกคนหาหาจังหวะหาจังหวะ regroup นะอย่าเพิ่งรีบเข้านะ
มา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 
มามามา
ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
ไอ้แซมมาดูที่ธงแซมมาดูที่ธงแซมมาดูที่ธง
โดนยิงอ่ะพี่จากข้างนอกอ่ะ
มัน มันมาสองตัว
มาชุบมาชุบมาชุบ
ปืนมันเก็บฟรีบนรถอ่ะปืนมันยิงฟรีเลย
มันเคมาอยู่ข้างนอกคนนึงนะมันเคมาอยู่ข้างนอกคนนึง
มาเร็วเร็วเร็วใจเย็น
ตายหนึ่ง
ธงบีเคมาคนนึงนะชวนให้หนูหน่อย
จนจนจนปืนเข้าหน่อยดิพี่ปืนมาอยู่ข้างนอกอ่ะ
สองตัวสองตัวสองตัวบ้านมันสองตัว
จะไปบ้านมันพี่
แซมโทษ
ส่งไว้ก่อนเก็บได้ปะเก็บได้ปะเก็บได้ปะเก็บคนนึงได้ปะ
ไอ้เหี้ยยากูหมดแล้วว่ะ
ชมไปเก็บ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 
ตายหนึ่ง
ต้องเอาปืนมายิงเว้ย
ชมไปเก็บชม
มาตายชมไปเก็บชม
จะตายแล้วพี่เอาบุญผม
โทษว่ะน้อง
ชุบพี่แรปแล้วนะชุบพี่แรปนะ
กูเก็บอยู่นะกูเก็บอยู่นะเพื่อนกูเก็บอยู่
เฮ้ย
ยิงกูยิงกูเลือดเลือดจะหมด
เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปที่เหลือดันไปไปที่เหลือดันไป
ดันมาดันมาดันมา
ปืนปืนมันอยู่ข้างนอกนะ
ใช่ปืนมันอยู่ข้างนอก
ใช่
ไปที่เหลือดันมาครับไปเหลือดันมา
พี่โยปล่อยเลยพี่โยปล่อยเลย
ตามไปตามไป
มีเพลงอีกป่ะ
ไหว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 ทุกคน
มันมันมีตัวรอ
สวยสวย
สวย
เคลียร์ตรงนี้รีบเคลียร์ตรงนี้ให้หมด
สองตัวพี่สองตัว
ดันไปเก็บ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 
รีบรีบรีบเข้าตรงบีรีบเข้าตรงบี
มาดิ
ฆ่าก่อนนะฆ่าก่อนอย่าเพิ่งเก็บนะฆ่าก่อนนะฆ่าก่อน
มีเวลายี่สิบวิดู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 ด้วยโจโจต่อยไปน้อง
ไม่มีไม่มี
ได้พี่ได้
ตัวรอตัวรอไปมึงโจ
กันบ้านอยู่นะไอ้คนนี้ถอยมาได้ปะ
ห้าวีนะพี่ห้าวี
มันอยู่ซ้ายนะมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
เล่นเล่นสนับเล่นหน่อยสนับเล่นหน่อย
ตายตัวตัวไหลตรงตายตัวไหลตรงตาย
เย็นเย็นผมเก็บผมเก็บผมเก็บแล้ว
เดี๋ยวปืนให้
พี่ลบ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 มันลงมามันลงมาขาดได้หน่อยขาดได้หน่อย
มันมันจะถมธงเรานะมันจะถมธงเรา
พี่พี่อย่าเข้าลึกธงอะอย่าเข้าลึกกันเยอะ
ผมเก็บ
มันจะถมธงเรา
เก็บเก็บไม่ได้
ปืนปืนมันอยู่ข้างบนนะพี่
ไอ้ขึ้นไปไล่ขบวนได้ปะขึ้นไปไล่ขบวนได้ไหมขึ้นไปไล่ปืนคนนึง
ระวังระวังระวัง
ได้ได้ได้
มาเชไปไล่พี่คนนึง
พี่ถอยออกจากตรงนั้นดิ
ไปเลยไปเลย
เออกูดูกูดูอยู่ไม่ได้มึงต้องเล่นเลยเว้ยกูกูดูกูให้อยู่
อย่าเข้าอย่าเข้าโดนเพื่อนพี่
ขึ้นไปไล่ปืน
มันจะมาธงเรานะ
ปืนอยู่ข้างบนนะ
ไล่อยู่ไล่อยู่ครับปืนปืน
เฮ้ยมันถมบ้านเราเยอะนะ
แกให้แกเรากลับได้ปะไอ้โชกลับได้ปะโชกลับได้ปะ
คนนึงชุบผมคนนึง
โจโจโจคนนึง
ไป
ชุบโจชุบ
แล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ใครไม่ใช่แก๊งสี่กลับไปได้ไหม
ตายตายตายผมล้มนะผมล้มผมล้ม
กูรอเก็บนะกูรอเก็บนะ
ฟังฟังใครไม่ใช่แก๊งสี่กลับมา
ใครไม่ใช่แก๊งสี่กลับไป
พี่คนพี่คนปืนมันถอยไปแล้วนะปืนมันถอยไปแล้วข้างบนอ่ะ
เก็บนะกูเก็บนะเพื่อน
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บไปพี่เก็บไปเก็บไป
โอ้มันมันขัด
ตายว่ะปืนบ้านบ้านบ้านกูตายนะปืนตายนะเว้ย
ผมไม่ได้ลุกนะ ปืนเราหายอ่ะปืนเราที่ธงอ่ะ
ตายกู
ปืนเขาฟรีนะ
ตายกูตายกูตาย
จะจะสุดแล้วจะสุดหลอดแล้วจะสุดหลอดแล้วอีกนิดเดียว
ไม้มาไม้มา
ได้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 
บีเรากันไม่ได้นะพี่
เออมึงกลับไปกลับไปรวมกันนะกลับไปรวมกัน
ตาย
สวยพี่
พี่อย่าแบ่งมาหมดนะพี่อยู่ตรงมันด้วย
เออพวกพี่พวกพี่แก๊งสี่พวกมึง regroup ตรงนั้นมิดมิดคุมตรงนั้นเลยมิด
เออเออโอเคโอเค
สิบวิได้ผมเก็บได้สิบห้าวิสิบห้าวิ
อยู่ไหวกูอยู่ไหว
สิบห้าวิ
ปืนเขายังนั่งนิ่งนะบนรถเขาเก็บนะเขาเก็บ
มันเก็บ ธงบีเก็บคนนึงธงบีเก็บคนนึงพี่
ต้องเอาปืนต้องเอาปืนก่อนปืนบนรถฟรีมาก
พี่เล่นไปนะพี่เล่นไปนะ
โจเก็บโจเก็บโจเก็บ
สวยสวยสวย
สามวิสามวิ
สามวิสามวิสามวิเก็บโจโจ
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
ตายนะตายตาย
ปืน
บ้านเราเป็นไงพี่บ้านเราอ่ะ
ใช่ต้องเอาปืนบนรถปืนบนรถฟรี
รถฟรีใช่
เพนหมดว่ะ
พี่พี่หลอขับขับรถเล่นกับปืนมันพี่ป่วนปืนมันเลยป่วนปืนมัน
ต้องไปปั๊มมันคนนึงต้องไปปั๊มมันคนนึงอ่ะ
กูปั๊มให้กูปั๊มให้
อย่าให้ปืนมาเล่นต้องป่วนปืนอย่าให้ปืนมาเล่น
ตายโดนขี้
มันไม่หายวะ
ไม่ได้วะ
ใจเย็นใจเย็น
โดนโดนปืนขัด
ผมเล่นไม่ได้แล้วผมเล่นไม่ได้แล้ว
มันมานะมันมาสิบวิสิบห้าวิเก็บธงได้
สิบห้าวิสิบห้าวิโจ
มือระวังนะคนเดียวนะ
ตามไปอยู่
ต้องรวมเก็บ มันธงท้ายแล้วนะพี่ของมันอ่ะ
เออห้ามให้มันเก็บแล้วนะพี่
เออ
มันเก็บอยู่นะมันเก็บอยู่นะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนคะแนนยังไม่เป็นไรเราวินหน้าได้เราเราเล่นวินหน้าได้เก็บธงไปเยอะ
อ่ะผมเก็บอยู่ผมเก็บอยู่ มันมาเอาผมมันมาเอาผมพี่คุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่
เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ยเอาใหม่
เอาใหม่
ไม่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 
ผมว่าพูดตรงๆว่าเกมเกมเนี้ยเราเราหลุดกันไปเยอะปืนอ่ะปืนหายไปจากวงโคจรตรงนี้เลยอ่ะปืนเราอ่ะปืนแล้วปืนเขาเล่นฟรีมาก คือผมเข้าเข้าไปถึงตัวไม่ได้เลย อย่าหลุดโฟกัสเลยขออย่างเดียว
สองตามึงอะไม่มีทางมองหมดทั้งแบบมึงต้องพึ่งสายตาเพื่อนและพึ่งเพื่อนแล้วฟังเพื่อนเว้ยสมาธิ กลับมาได้เว้ยสู้
แบนไม้สามนะมิด
ได้พี่ได้ได้
เปิดเสียงแล้วนะ
โซ่โซ่โซ่ลุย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 
เอาพี่อันนี้ปิดเสียงกันด้วยเหรอ
ไม่ไม่ได้ปิด
เออพี่เราก็ไม่ได้ปิดผมก็ไม่ได้ปิด
ปิดดิ
ไม่เป็นไรหรอกปะ
ไม่เป็นไรเต็มที่แล้วแต่ยังไม่แพ้แต่ยังไม่แพ้
ถูกครับไม่แพ้พี่
เออ อะไรไปแพ้ รอบนี้เราต้องตุ๋ยพี่ยังไงเราก็ต้องเอา
เอาใหม่พี่เมื่อกี้เราพลาดแค่ตอนต้นนิดเดียวเว้ยตอนหลังเราได้พี่
นิดเดียวพี่
รอบนี้กูเล่นแอบเลยนะกูเล่นแอบตัดตัดตัดปืนอย่างเดียว
ตัดปืนอย่างเดียวเลย ตัดปืนอย่างเดียวไปเลย
เออตัดปืนแล้วมึงเรียกกูเหรอ
เออรอบที่เราเขาบุกเร็วเว้ยแล้วกูเปิดล้มสามแล้วมันมาลุมกูสองตัว
ได้
จังหวะ
เดี๋ยวผมผมเอาสนับไปด้วยพี่
ผมว่ามันน่าเล่น pattern เดิม
ใช่ pattern เดิม
ใช่เขาว่าบุกเร็ว
ถ้าเขาบุกเขาบุกก่อนเราเราเรามีโอกาส
เราต้องตุ๋ยเร็ว
ถูกครับ
ใช่พี่พี่มืดไปเลย
เซตแปดกันธงใช่ไหม เข้าธงไวใช่ป่ะพี่
ใช่
ไม่เดี๋ยวเก็บ airdrop ก่อนเก็บ airdrop ก่อนไอ้
ไม่เซตสี่พี่ไม่ใช่เซต
ไม่ไม่เซตแปดอะกันธง
แปด
airdrop airdrop บ้านเขา airdrop บ้านเขา airdrop บ้านเขาพี่แบบหน้าบ้านเขาเลยอ่ะ
เอาแม่งเลย
เอาไงพี่คุณ
พี่ว่าเราต้องบุกว่ะ
บุกเลยไหม
พี่ว่าเราต้องบุกว่ะ
เราทำเหมือนมันไหมพี่ที่เราบุกอ่ะ
เราต้องบุกเว้ยเราต้องบุกเว้ย
เดี๋ยวค่อยเอาสองก็ได้
ต้องบุกเลยว่ะ
แต่ผมกันใช่ไหมผมกันนะ
ให้แม่งหนาวบ้างไอ้สัตว์
พี่ก็ดันหน้ามาหน่อยพี่เผื่อได้ช่วยช่วยยิงด้วย
ได้ได้ได้
ดันหน้ามาก่อนดันหน้ามาก่อน
เซตแปดก็บุกใช่ไหม
เข้าขวานะไปขวานะครับไปขวาไปขวาไปขวา รถไปขวานะ
เอารถไปขวา
เข้าขวานะเข้าทางขวานะเข้าทางริมหาดขวานะ
เลยใช่ไหมพี่ไก่
ขวาขวา
ไปหมดเลยไปหมดเลยเราต้องบุกเขา
เอ๊ะไปแซมไปแซม
เข้าตามเขาแล้วตีเขาเลยน่ะคนเราเยอะกว่าเข้าตามเขาแล้วตีเขาเลย
เขาจะโถมมาทงเรานะเขาจะโถมมาทงเราด้วยเนาะ
พี่พี่พี่มีมีมีดูธงกัน
ผมวิ่งเข้าธงผมวิ่งเข้าธงผมวิ่ง
เมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้เพื่อน
ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
บางหลังมันตัวนึง
มีเพื่อน
ทำงานไอ้พี่ล็อกอยู่
เล่นกันปากอยู่เล่นเลยพี่กันปากอยู่ปากอยู่กับผมปากอยู่กับผม
เฮ้ยยิงยิงให้หรอยิงให้ไหมหรอ
หาเก็บคนนึงผม cancel เก็บคนนึงผม cancel
ตัดลบผมเก็บผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วยิงผม
โจยิงโจ
มันตายอีกมันตายเยอะมาก
กูขัดให้ขัดให้
เอาปากก็นะปากที่ธงมัน
ปากมันพี่
ปากได้ไหม
ธงเรามันไปธงเราคนนึง
มีใครกลับมาธงเรากลับมาธงเราคนนึง
ธงเราคนนึงฟรีฟรี
ผมกำลังกลับผมกำลังกลับพี่หล่อดูปืน
แก๊งสี่อยู่ไว้แก๊งสี่อยู่ไว้
ตายปากตาย
มันมีปืนมันมีปืนมาพี่มันสวยตัดปืนไป
มาได้ปืนคนนึง
หรอตัดปืนอีก
ตายกูตายกูตาย
แล้วไปได้ปืนแล้ว
อย่าปืนมาอย่าปืนมา
บ้านชิวบ้านชิว
ผมล้ม
ตาย
ยิงยิง
ปืนปืนปืน
ปืนมันถอยแล้วปืนมันถอยแล้วมันทันเลยพี่ปล่อยเลย
corner กัน corner กันไป corner กันไป
ไปแล้วไปแล้วพี่
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
มิดมิด
พี่ล้อปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
มิดกันตายได้หน่อยตายได้หน่อย
สวยแซมเอาไปเรื่อยๆเอาแม่งไปเรื่อยๆเลย
ตาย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 
ผมล้มนะผมล้มดันมาช่วยหน่อย
ไหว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 ทุกคน
แล้วต่อย
ที่บ้านมันปืนอยู่ไหม
ตายกูตายกูตาย
ตาย พี่โจ
ชุบแล้ว
ไอ้ไอ้หลอไอ้หลอมึงไว้นะหลอเดี๋ยวพี่กลับไป
ตายตัด
ไม่พี่เวลาพี่ปั๊มอ่ะพี่วิ่งออกไปเลย
ตายเหี้ย
แก๊งสี่กลับมากันลงได้ไหมแล้วแค่แก๊ง
ตายผมตายอยู่
เฮ้ยกูตายว่ะ
ตายไอ้สัตว์ตัวสนับ
เก็ธงได้พี่มีคนเก็บธง
มีมีเป็นมันชุบ
กูเก็บกูเก็บกูเก็บเอาเพื่อนไม่อยู่
ใจเย็นปืนไม่อยู่ใจเย็น
แล้วพี่ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บแล้ว cancel แล้ว
พี่อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
ถ้าเราตายสองนะ
กลับไหมกลับหรือว่าเล่นต่อ
regroup regroup บ้านเราก่อนได้ไหม
มาทงเรามาทงเรามาทงเรา
ผมยื้ออยู่ผมยื้ออยู่ผมยื้ออยู่
ตันตันอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่างเดียว
กลับบ้านเรานะเฮ้ยกลับบ้านเรานะมันกำลังวิ่งไปบ้านเรานะ
เจ๊เจ๊
สวยตันสีมันเสียเพียน
สวยพี่ตันสวย
ตายตายคง เฮ้ยมันโดนชุบแต่นี่โดนยิงนะนี่โดนยิงนะ
ยื้อไว้มิด
regroup บ้านเราทุกคน regroup บ้านเรา
regroup บ้านเรา regroup บ้านเรา
ใหญ่ไม่ได้ธงพี่ใหญ่ไม่ได้ธง
เฮ้ยหลังหลังตุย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 ปื้นตุย
ไอ้มาปืนคนนี้เลยมาปืนข้างหลังเลยมาปืนข้างหลังเลยมาปืนข้างหลังเลยมาปืนฐานเราเลยฐานเราฐานเรา
พี่ตันพี่ตันขวาพี่ตัน
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้ว
เราต้องคำหน้าที่เหลือคำหน้า
มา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 ขาน้อยตาย
มันเข้าแม่มันเข้า
เจอปืนเจอปืนเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอมันล้ม
เข้าบ้านนะกูเข้าบ้านนะ
สวยตีตีตีตายตีตาย
มันจะตีมันจะตีมันจะเข้านะระวังนะ
ตายยัง
บ้านเราเยอะบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะ
ยัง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 เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกตีไปก่อนตีไปก่อน มัน regroup เหมือนกันมัน regroup เหมือนกัน
รอรอพี่พี่ไกด์ล็อกปืนไว้
กระสุนจะหมดนะเหลือห้านัดนะ
ล้มล้ม
ไอ้ไอ้คอนเนอร์
รอรอไม่รอรอรอมันลุกพี่รอมันลุกเดี๋ยวเล่นให้
มันยื้อกันอยู่อย่างงี้ไปดับคนหนึ่งไหม
ไอ้หลอกกระสุนแล้วอะไรหรอหลอกกระสุนแล้วอะไร
พี่แรปพี่แรปก่อนเลยสวยพี่
ไปหลอไป
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
มาแล้วมันมาแล้ว
เขามาเยอะเขาเข้าเยอะเขาเข้าเยอะ
ตายแบบผมตามตามตาย
ไอ้ธงมัน
ผมแล้วสวนได้สวนนะปืนปืนปืนมันปืนมันกลางลานปืนมันกลางลาน
ผมตายนะผมตายนะ พี่เขา
ตายหนึ่ง
สวยพี่
โดนยิง
กูตายนะกูตายกูตาย
กระสุนที่ไม่มีว่ะมีคนเก็บธงตรงกลางมีคนเก็บธงตรงกลาง
โฟกัสธงด้วยปากฉลามจะเล่นหมด
ผมตายผมตายผมตาย
ปากฉลามอะไรเล่นหมด
ธงเรามันเยอะนะพี่ธงเรามันเยอะ
เก็บมันไม่มี
ธงเราเยอะนะ
มันยังไม่เก็บครับมันยังไม่เก็บ
มันเก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
แล้วมาเชเก็บ
ผมตายไม่กูตายกูตายกูตาย
ต้องเก็บว่ะ
ปากฉลามจะเล่นหมดเว้ย
สั่งให้ไอ้เหี้ยกูยิงธง
โทรศัพท์โทรศัพท์
ปืนมันล้มรัวๆฮัลโหล
สวยพี่สวยมาแคนเซิลแล้วปะ
ไม่ไม่รู้
เฮ้ยตัวเก็บธงตายตัวเก็บธงมันตาย
สวยพี่สวยสวยใจเย็น
ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
กระสุนไอ้กระสุนพี่หมดว่ะ
หมดเหมือนกันพี่หมดแล้วหมดแล้ว
มีหลังเข้า
ต้องเก็บไอ้ดอกว่ะต้องแยกเก็บไอ้ดอก
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยบ้านบ้านเราเขาเยอะนะ
หลอยได้ปะมีทีมหลอยไหม
ยังเตี่ยวไงพี่ลอยไหม
เกิดแล้วกูไปนู่นนะ
ตาย
มีกระสุนพี่ไม่มีกระสุนต้องไปเก็บไอ้ดอกแป๊บนึง
ไอ้ดับบ้านมันพอดีพี่เก็บแล้วเข้าเลยพี่อ่ะ
กระสุนมันหมดกระสุนมันหมด
บ้านเราเข้าเลยไหมบ้านเราเข้าเลยไหมหรือรอ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนพี่ต้องไปเก็บไอ้ดอก
มันยังไม่มีตัวเก็บมันยังไม่มีตัวเก็บธงนะ
เอาไงเอาไง
คูดาวอยู่มันคูดาวอยู่
มันเก็บแล้วนะเก็บแล้ว
เซตสี่เซตสี่เซตสี่ต้องเอา
กันเองเว้ย
ผมอยู่ทงมันพี่ผมอยู่ทงมันเอาไง
ฉลามคนเดียว
ต้องบุกว่ะพี่ไม่มีกระสุนแล้วไอ้กระสุนปะ
ตัวเก็บธงตายไหม
ตัวเก็บธงไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ไล่ปืนไล่ปืนไปไล่ปืนไป
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ผมมาบ้านมันอยู่พี่ผมอยู่บ้านมันเอาไง
บุกมาเลยบุกมาเลยมาเก็บเลยมาเก็บเลย
มีปืนไหม
กระสุนพี่ไม่มีว่ะกระสุนพี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวไปคบให้
แล้วไปแล้วไปแล้วไปเก็บไปเก็บไป
กูสาวอยู่
กูเก็บเองกูเก็บเองโจกูเก็บเองโจ
กูสาวปากฉลามอยู่
โจกูเก็บเองโจ
กูสาวปากฉลามอยู่
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันถอยอย่าให้มันถอยพี่
เฮ้ยธงมันโล่งธงมันโล่งอย่าให้มันถอยอย่าให้มันถอย
อย่าให้มันถอยอย่าให้มันถอย
พุงบ้านเราเคลียร์เคลียร์
ดันตัวหลัง
พี่คุณระวัง
ชุบพี่โชว์ชุบพี่โชว์
ไอ้หลอลบ
ตายตาย
ด้วยเพลงกูหมดเพลงกูหมดใครมีเพลงบ้างอ่ะ
เพนหมดเหมือนกัน
พี่โทษพี่รับ
มันไปทง
โดยมันตีกันเองมันตีกันเองหลบหลบหลบ
เขาเหลือน้อยเขาเหลือน้อยโฟกัสทุกคนไหว
พี่ชุบได้นะ
ถอยไป
กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเองแป๊บนึงกูชุบแซมเอง
โดน
มีใครมีเพนปะ
เอ้ย
เอาโจกูมั่นใจ
โดนขี้พี่ระวังโดนขี้ระวังโดนขี้เข้าในดีมา
อย่าเข้าเยอะพี่อย่าเข้าเยอะ
กูชุบกูชุบแซมกูชุบแซมกูชุบแซม
พี่สวย
ไปดันไป
ไป
ขวาหน่อยขวาหน่อย
มึงจะเก่งสักแค่ไหนกันวะ
ตรงนี้ชุบทันนะยังไม่ตายใช่ปะ
มันเก็บ
ตาย
เก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บแล้วพี่ยมเก็บแล้วพี่ยมเก็บแล้ว
ครบอยู่ครบอยู่
ชุบแล้วพี่คุณผมชุบแล้ว
ไล่ปืนมันอยู่ไล่ปืนมันอยู่
ไม่ลุกไม่ลุก
กูเก็บอยู่นะกูเก็บอยู่นะเพื่อน
เฮ้ยมันโดดลงมา
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
อยู่ผมไปอยู่
กูเองกูเอง
มันไปกันธงสองนะ
กูต่อยเอง
เฮ้ยดูธงสองเราด้วยดูธงสองเราด้วย
พี่ดูอยู่พี่อยู่
ไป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 
ดูตรงสองเลยนะพี่
พี่คุณเพนผมหมดเดี๋ยวผมต้อง
เพนหมดเลยนะมีใครมีเยอะป่ะ
กลับไปบีกลับไปบี
ผมเอ้ยผมกันบ้านกลับนะ
ฟัง
เฮ้ยไอ้ดอกมันเก็บได้วะชมแย่ไปเก็บไอ้ดอกได้ปะ
ไปดิพี่ชมไปดิ
มันมามันมาธงสองนะมันมาธงสอง
ใจเย็นๆไม่ต้องเข้าธงมันก่อนเชื่อกู ไม่ต้องไปบอกนะใจเย็น
พี่ชมไปดับเลย
เฮ้ยธงสองมันมาธงสองมันมา
เราต้องบุกว่ะเฮ้ยเราต้องบุกธงมันว่ะ
ธงสองมาอยู่กับปืน
มาดิพี่มีปืนไหม
ธงสองมาอยู่กับปืนขึ้นไปป่วนปืนหน่อย
มันเก็บธงสองนะ
ไม่ขึ้นต้องขึ้นไปป่วนปืน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปปวดปืนให้ไอ้สมิธขึ้นไปปวดปืนสมิธ
ไอ้แก๊งแก๊งไปอยู่ไหนวะ
ป่วนปืนที่ป่วนปืนที่
แก๊งไปอยู่ขวาพี่
พี่โจผมโดนยิงว่ะพี่
รอรอนี่มี
โดนไล่หลังวะผมตายผมตาย
แล้วไม่มีเพนนะ
กระสุนแม่งเยอะจริงว่ะไอ้เหี้ย
เจ๊แคนเซิลไปก่อนเจ๊
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
รับปืนให้พี่รับปืนให้รับปืนให้
ไม่ได้ไหวเฮียแป๊บนึง
ด้านหลังเข้า
ไม่มันไม่มีเพนแล้ว
มันมันไปธงหนึ่ง
ไอ้ชมมีกระสุนปะ
หมดว่ะใครมีเพนบ้างวะ
เฮ้ยชุบได้ปะวะ
ไหวไหวไหวแต้มเดียวเพื่อน
แต้มเดียวเพื่อนแต้มเดียวแต้มเดียวไหวไหว
ไหวไหวไหว
มันมันเล่นธงหนึ่งธงสองเลยนะ
กลับมันกลับ
ใจเย็นใจเย็น
กลับแล้วนะปืนกลับแล้วนะ
มันเอาไอ้ดอกไปแล้วนะ
ปืนมันกลับพี่มันจะเก็บธงสองมันจะเก็บธงสองอะโหลธงสองห้าแต้มไล่ปืนหน่อยคอนเนอร์ไล่ปืนไปคอนเนอร์ไล่ปืน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ใจเย็นพี่ใจเย็นได้อยู่ได้อยู่
ไปแซม
มันมันล้มอ่ะพี่ต้อง
เออ
ต้องไล่ปืนอ่ะเออ
ไปไล่ปืนไป
ปืนตาย
สวยพี่รอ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 
ไอ้ชมมีกระสุนไหมชมชมมีกระสุนไหมชม
ไม่มีไม่มี
มันแกนเซิลมันแกนเซิลไปแล้วมันแกนเซิลไปแล้ว
ไอ้
เฮ้ยพวกเราต้องบุกเก็บธงว่ะเราต้องบุกเก็บธงเลย
ไปดิไปดิพี่
ไปไปไปพี่
ใครมีเพนบ้างใครมีเพนบ้างอ่ะ
มันอยู่ขวาล่าง
เดี๋ยวไปเก็บแคปซูลให้นะ
ไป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 เก็บธงไปเก็บธงไปเก็บธงก่อน
ชุบกูอีกแล้วอ่ะกูไม่มีเพนอ่ะ
เติมเพื่อนว่ะ
อ่ะงั้นผมเข้าเพื่อนเติมเพื่อนนะ
มาเติมเพื่อนหน่อยดิมาเติมเพื่อนหน่อย
เติมเลย
ตายผมตายว่ะ
เก็บเก็บประสบการณ์มาเยอะ
เออ
เออไอ้ตึงจัด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จีครับพี่จีครับ
สู้สู้สู้
สู้ครับ
โซ่วัยรุ่น
ครับ
ดีแล้วดีแล้ว
เต็มที่แล้วครับพี่เต็มที่เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว อย่างน้อยวันนี้แพ้เรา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 ก็แพ้ด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันทั้งหมดถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเชื่อตะโกนต้องเสียงแหบเลยเฮีย
เออเสียงแหบเหมือนกันไอ้เหี้ย เดี๋ยววันนี้มันเสือกดันมาขี้ไอ้สัตว์
แต่วันนี้เราเราเราไม่มีกระสุนเลยนะ
เออใช่วันนี้เรื่องทรัพยากรเราเราน้อยจริง ไปสองอ่ะผมว่าเราเราสู้ได้แต่เราทรัพยากรเราเราน้อยจริงอันนี้พูดเลยว่าน้อยจริง
ไม่มีกระสุนเลยเพราะว่าสุดท้ายดันไปแม่งก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเว้ย
อืม
เออดูแล้ว
อืม
วันนี้พี่ไม่ได้เล่นมาชีเลยว่ะพี่เล่นสนับอย่างเดียวเลย
มัน นั่นแหละพี่ไม่เป็นไรครับ มันสนับถามว่าสนับเยอะมันก็ดีครับเต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้ว แต่ก็ อย่างหนึ่งครับ ก็เรื่อง skill skill ที่เราได้ไปจากการแข่งหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันเอาไปเก็บไว้ใช้ในในในเมืองได้ เราเอาไปเล่นใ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 นสตอใน story ได้ ก็ เต็มที่นะผมว่ามองว่าสุดยอดแล้วครับถามว่าสูสีไหมเกมสองถือว่าสูสีมาก พอแก้เกมมาใช่เกมสองมันมากเราสูสีจริงๆบอกเลยว่าสูสีมาก แต่มันอาจจะมีจังหวะช็อตที่บางคนอาจจะพลาด หรือว่าเราทุกคนเราทุกคนอาจจะพลาดกันไปเล็กน้อย นั่นแหละ ข้อเสียข้อเสียของข้อเสียของของอันนี้คือ ที่ผมมอง อันนี้เลยนะคือ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับเอ่อโปรลีกครั้งแรกข้อเสียมันคือแต้มแต้มถ้าแต้มเราแต้มเรานำถูกต้องปะ แต่เขามีสิทธิ์กลับมาได้เพราะเขาสามารถเก็บได้ทั้งสองธงถูกต้องปะเขาอยากไปเก็บธงธงสามแต้มมาก่อนก่อนที่จะมาเก็บธงห้าแต้มซึ่งธงห้าแต้มเรายังอยู่ แต่ถ้ามันเป็นที่อื่นคือมันต้องกันถ้าเป็นเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นที่อื่นถ้าเป็นแบบรอบแรกมันต้องกันนี่ไงรอบเดียวมันมันแยกเยอะแล้วเวลาบวกกับเวลามันน้อยอืมเรายัง แล้วเราไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วยอย่าง OVER เขาเขามีด้านประสบการณ์มามาเยอะแล้วเขาซ้อมมาเยอะแล้วก็ แข่งมาเยอะเออเพี่ผมอยากจะร้องไห้ว่ะผมแบบรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าพี่ผมเอาจริงๆนะผมผมแบบ ถ้าพูดตามตรงคือคือคือแบบ
แล้ว
เออนะ
ผมผมไม่ได้ซีเรียสด้วยพี่แต่แต่แม่งแบบแม่งไม่รู้ว่ามันรู้สึกเสียใจหรือไงไม่รู้ว่ะ
เต็มที่แล้วเว้ยคนเต็มที่แล้วเว้ย
ผมผมแบบขอโทษพวกพี่ด้วยนะเว้ยที่แบบ
ไม่เป็นไรพี่ชนะก็ชนะด้วยกันแพ้แพ้ด้วยกันเว้ย
เฮีย
มึงจำคำที่พี่บอกได้ป่ะตั้งแต่ทำทีมแรกๆพี่บอกแล้วว่ามันมัน คือถึงถึงแม้ว่าแบบมัน เรา เราไม่ได้เก่งเหมือนกับคนอื่นเขาเว้ยสุดท้ายแล้วถ้าเราจะแพ้ก็แพ้แบบนี้แหละก็ชนะก็ชนะด้วยกันเว้ยเข้าใจความหมายพี่ปะ คือสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยเราเราเราไม่ทิ้งกันก็พอเว้ยแค่นั้นเองเล่นไปเถอะ เราเราสู้ได้แค่นี้ก็พอแล้วไอ้เหี้ยดีดีดีแล้วไอ้เหี้ย กูไม่คิดว่ามันจะสูสีขนาดนี้นะเว้ยตอนแรก ดีแล้ว
คิดเหมือนกัน
รอกูเจ็บ
I'm got to the high D แม้ว่ากูจะร้องเท่าไรมึงก็ไม่หยุดกูไม่ได้ no way.